อิติปิโสวิเศเีอิิเศเีพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเีอิอิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเีอิอิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนา พุทธตตตงงโสออออออิิิพพุุทธธปวนาเเมมออนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสอิอิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสอิอิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโส โสวิเศเสอิอิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสอิอิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ